ช้างของจริงต้องมาทาง
ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่สถานี
จากทางใต้ นะคะ และนอกจากนี้ค่ะนะยังมีในส่วนของปลาต้องโก
กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เอ่อตอนนี้เราจะ
สเปนเออ
ใช่ค่ะนะคะรูปลักษณ์นะคะก็จะเป็นแท่งยาวๆนะคะนี่บอกเลย
ลองมาดูในงาน OTOP ของดีวิถีริมทางรถไฟนะครับ
ในส่วนของเครื่องเคียงหรือน้ำจิ้มของเขานะคะก็จะทานกับ
ซึ่ง ทางรถไฟได้จัดขึ้นในวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่มีนานะครับ
นมข้นนะคะและจะมีแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็จะมีแยมใบเตยด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ เสียงพิธีกรก็อาจจะดังนิดเดี๋ยวเราลองเดินดูนะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่สถานี
จากทางใต้ นะคะและนอกจากนี้ค่ะนะยังมีในส่วนของปลาต้องโก
กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เอ่อตอนนี้เราจะ
สเปนเออ
ใช่ค่ะนะคะรูปลักษณ์นะคะก็จะเป็นแท่งยาวๆนะคะนี่บอกเลย
ลองมาดูในงาน OTOP ของดีวิถีริมทางรถไฟนะครับ
ในส่วนของเครื่องเคียงหรือน้ำจิ้มของเขานะคะก็จะทานกับ
ซึ่ง ทางรถไฟได้จัดขึ้นในวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่มีนานะครับ
นมข้นนะคะและจะมีแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็จะมีแยมใบเตยด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ เสียงพิธีกรก็อาจจะดังนิดเดี๋ยวเราลองเดินดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับงาน
ใช่แล้วค่ะทุกท่านค่ะและถัดมาค่ะด้านนี้นะคะในส่วนของผ้าบาติกมัดย้อมค่ะ
นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองเดินดู เนี่ย
มีนะคะจำหน่ายทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ด้วยนะคะทุกท่านค่ะ
อ๋อนี่เราเดินขึ้นมาในงานนะครับนี่ครับ
นะคะในส่วนของผ้านะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ
นี่ เสียงเสียงพิธีกรค่อนข้างจะดังมากครับนี่ครับ
และลวดลายนะคะจะไม่เหมือนใครค่ะ
นี่ครับ
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นผ้าไหมนะคะผ้าพิมพ์ลายมีผ้ามัดย้อมด้วยนะคะทุกท่าน
เนี่ยอันนี้จะเป็นงานเนี่ยเราเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ นี่ งาน นี่
นะคะบวกไปนั้นค่ะเราเดินทางนะคะมาอีกหนึ่งซุ้มค่ะจะเป็น
มีร้านเสื้อผ้านี่ฮะ นี่ฮะงานโอท็อปและของดีวิถีริมทางรถไฟนะครับ
วิสาหกิจชุมชนนะคะแปรรูป
เออนี่ครับ
ทางเกษตรค่ะจะมีเกี่ยวกับกล้วยอ่ะ
นี่อันนี้ ก็จะมี ร้านขายของขายเสื้อผ้านะครับ
ใช่แล้วค่ะเราจะมีกล้วยที่เรามาจำหน่ายนะคะเราจะมีกล้วยนะคะอบเนย
นี่ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อกลุ่มสตรี
นะคะ
อบเนาะแล้วเราจะมีเครื่องช็อกโกแลตด้วย
นะครับ นี่ ดูไป
บวกไปด้วยนะคะเรายังจะมีในส่วนของทุเรียนนะคะเป็นทุเรียนทอดนั่นเองค่ะ
บรรยากาศรวมๆกันแล้วกันนะครับ อืมเพราะว่า เสียงพิธีกรค่อนข้างจะดังมาก
ใช่แล้วค่ะนะคะนี่คือของดีจาก
ครับเดี๋ยวเราลองเดินดูนี่ครับ
จังหวัดชุมพร
นี่ นี่ก็จะประมาณนี้นะ
เลิศมากค่ะนะคะเรามาต่อกันด้วยนะคะจะเป็นไก่ย่างป้าแอนนะคะต่างๆนะคุณค่ะ
เออ เราสู้เสียงพิธีกรไม่ไหว ครับ อืม เออนี่ครับมีหมูยอด้วย
ใช่แล้วค่ะบอกเลยว่าสั่งกัน
ครับ
ตัวเลยนี้นะคะและวันนี้ค่ะนะไก่ย่างสูตรพิเศษนะคะมาจัดจำหน่าย้ให้กับทุกท่านแล้วท่านใดสนใจค่ะและสามารถเรียนเชิญได้เลย
นี่ มีข้าวแตนนี่ข้าวแตน โอ อันนี้ก็เป็นร้านซาลาเปาครับเนี่ยนี่ครับ เดี๋ยวเราดูรวมๆดีกว่านะครับ
นะคะบอกได้เลยนะคะ
เพราะเสียง
ร้านนี้นะคะจะได้ประกาศนียบัตรนะคะถึงห้าดาวด้วยเช่นกัน
เสียงสู้
อ่านะคะ
นี่เลย
เสียงเราอาจจะสู้พิธีกรไม่ได้ครับ
ใครที่สน
เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรบ้างกันแล้วกันนะครับนี่ครับ
รางวัล
ในงานนะครับ
เมนูที่ต้องสั่งเลยของไก่ย่างป้าแอ๊ค่ะ
นี่ครับ
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าเครื่องเคียงของเขานะคะ
เสียงน่าจะดังนิดนึง
จะเป็นเครื่องสมุนไพร
อืม
บอกได้เลยนะคะรสชาติจะ กรอบและก็อร่อยมากเลยค่ะ
อยากให้ได้ความ
นี่ครับ
นะคะเพราะนี่คือ
ร้านขายของเยอะแยะเลยนะครับของดีริมทางรถไฟ
ก็มี
เนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับนี่
สมุนไพรนะคะ ข้าวอาแสรวมถึงผลไม้เนาะ
อันนี้ นี่สวนสุขจร
จำหน่ายค่ะอันนี้มาถึงจังหวัดยะลาค่ะ
ใช่ค่ะนะคะอยู่ที่อำเภอยะหานะคะเพราะว่าทางภาคใต้นะคะเราจะสู้นะคะชายแดนภาคใต้ของเรา
อืม อ๋อนี่เราก็เดินดู นี่อันนี้ก็เป็นฟาร์มผึ้งนะฟาร์มผึ้งพีพี เอ ครับ
อันนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะเกี่ยวกับผิงกรอบ
นี่ฟาร์มผึ้ง ทีพีเอ นะครับ อันนี้ก็มีขายน้ำผึ้งครับ
นะคะซึ่งเป็นผู้แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรโดยเอาภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะมาแปรรูปนะคะให้เป็นสินค้า OTOP ถือว่ารสชาติอร่อยมาก
อืม นะครับ ขายน้ำผึ้ง อืม อืมอันนี้ก็เป็นดอกไม้สวยๆครับ นี่ดอกไม้สวยๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่านะคะเครื่องนี้จะช่วยนะบำรุงภายในเนาะนะคะแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องทางเดิน
อืมนี่ครับ อืม นี่ร้านดอกไม้สวยๆอืม
ด้วยนะคะนะคะท่านใดสนใจค่ะก็สามารถ
เอออันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ครับเนี่ย
นะคะ
เฟอร์นิเจอร์
ได้เลยค่ะทุกท่าน
นี่
และนะคะถัดมาค่ะนำไป
อืมเป่าแก้วชลบุรีครับนี่เป่าแก้วชลบุรี
ผลิตภัณฑ์ค่ะที่มาจากยางนะคะแปรรูปน้ำยางภาชีนะคะหรือว่าอันนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
อืม นี่กลุ่มอาชีพนี่
จากยะลาเช่นเดียวกัน
ก็จะมีของขายนะครับในงานอยู่ที่
ดีเลยนะคะมาจากอำเภออะไรครับคุณขา
เอ่อ ชั้น เอ็ม นะครับเนี่ยอันนี้ก็นั่งกิน นี่มีลานนั่งกินด้วย
โอ้ยยางพารานี้นะคะกลุ่มกำเนิดมาจากภาคใต้เลย
นะครับสวัสดีครับ นี่อันนี้ก็เป็น
ถูกต้องค่ะทุกท่านค่ะ
เป็นเครื่องจักสานครับโอ้สวย
กล้วยยางพารา
สวยๆมากนั้นเลยครับนี่ครับ
เป็นการนำเอานวัตกรรม
อืมกระเป๋าจักสานนะครับนี่ตะกร้าสาน
ข้าวเยื่อยางพาราอารมณ์ใสนะคะ
อืม
ให้เป็นผลิตภัณฑ์
นี่อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า
ก็ให้หลายรูปแบบ
อืม
ใช่ค่ะนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะเราจะมาอีกหนึ่งซุ้มนะคะจะเป็นสวนผักของทอ
นี่ขนมนี่ของกินครับนี่ของกิน ของกินครับ โอ
วัน้นี้นะคะสวนผักของพ่อนะคะมีอะไรบ้างนะคะจะเป็นกล้วยตากบูน
อันนี้ก็จะเป็นร้านสาหร่ายนะครับ ร้านสาหร่ายนะ
นะกล้วยตากวันนี้มีให้ชิมด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวเราเดิน เราเดินวนดู
นอกจากกล้วยตากแล้วไม่ธรรมดาคือนะคะเป็นกล้วยตากจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
เออเสียงพิธีกรดังมาก นี่เดี๋ยวเราเดินวนทางด้านนี้นิดนึง
ใช่ค่ะนะคะเราจะตากเฉพาะแสงอาทิตย์เท่านั้นนะคะอย่างอื่นเราไม่เน้นนะคะเราจะเน้นแค่แสงอาทิตย์เท่านั้นค่ะ
นี่ นี่
ใช่แล้วค่ะนะคะและนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ค่ะนะคะนั่นก็คือปลาทู
เออ นี่ครับ อืมดูครับนี่ครับ
ต้มเค็มค่ะทุกท่านถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถแวะมาทางโซนนะคะทางบ้านได้เลยค่ะ
เรามา นี่ครับ
และบอกให้ด้วยนะคะจะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ
เขาจะมีเป็นโซนโซนนะครับนี่ครับ เป็นโซนโซน
และอีกหนึ่งซุ้มอันนี้นำเสนอเลยค่ะนะคะจะเป็นวิสาหกิจชุมชน
นี่ นี่ โอ้อันนี้เป็นก๋วยจั๊บเนี่ย
ท่าช้างนะคะฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะเรามองมานะคะเราจะเห็นในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะจะเป็นในส่วนของข้าวนะคะ
ก๋วยจั๊บสามทุ่ม ชื่อก๋วยจั๊บสามทุ่มนี่ครับนี่ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้มีข้าวสังหยดนะคะ
อืม
เป็นข้าวอินทรีย์แท้นะคะจากจังหวัด
อ๋อนี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้า
ใช่ค่ะบอกได้เลยนะคะถ้า
โอ้ นี่
เราเห็นที่อื่นนะคะในส่วนของข้าวนี้
ค่ะ
อืม
นะคะจะเห็นเม็ดป้อมๆแต่ที่นี่นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของเป็นเอกลักษณ์ของทางจังหวัดพัทลุงนะคะตัวจะเรียวยาว
นี่ครับ อยู่ที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับนี่ครับ นี่
อ่า
สวยงามมากเลยอันนี้จะเป็นข้าวของพื้นที่
บรรยากาศในงานนะครับการรถไฟได้จัดขึ้นนะครับ
บอกไปเลยนะคะดีจากที่นี่นะคะจะมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะที่จังหวัดพัทลุงนั่นเอง้ค่ะ
เดี๋ยวเดินดูไป เรื่อยๆก่อน โอ นี่นี่ขนมนี่ขนมนี่
ใช่แล้วค่ะใกล้หมดแล้วค่ะทุกท่านค่ะตอนนี้ขายราคานี้นะคะ
กะละแม น่ากินมากมีหลายรสเลยนะครับ
สอง
หนึ่ง
นะ
ร้อย
ร้อยตลอด
หนึ่ง
โอ
งาน
ร้อยตล้อดงานนะ
นี่อันนี้ของดี
ในส่วนของข้าวสามหยดต่อมาค่ะคุณ
เมืองพัทลุงครับ
ต่อมานะคะจะเป็นนะคะสาคูทอดนะคะจากพัทลุงอันนี้ผลิตนะคะโดยธรรมชาตินะคะของพื้นเพ
ของดีเมืองพัทลุง นะครับ อืม นี่ เดินดูไปเรื่อยๆก่อน
ดั้งเดิมของชาว พื้นบ้านนะคะเมืองพัทลุงเลยทีเดียว
โอ้อันนี้นี่อันนี้เป็นโซนใต้นะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะนะคะและนอกจากนี้นะคะยังมี
นี่ ไตปลาแห้ง
ปลานะคะพึ่ง
นี่ ไตปลาแห้ง
ลูกลูกเร่ทอดขมิ้นอ่าหนึ่งเดียวของพัทลุงด้วยอันนี้ขายเท่าไหร่คะ
นี่ครับ โอ้ โอ้นี่ขนมหม้อแกงครับนี่ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะมีส่วนลดโปรโมชั่นนะคะเหลือแค่ร้อยยี่สิบเท่านั้นเองนะคะในส่วนของปลาปิ้งนี้เอามาจากตรงทะเลน้อยนะคะ
เออนี่ครับ นี่ร้านสีดา ร้านสีดาครับ นะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับนี่ครับยี่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเป็นปลานะคะที่
นี่ครับ โอ้นี่
มีความ
นี่ครับ
กลมกล่อมมีแคลเซียมนะคะแล้วก็ลงทะเลน้อยก็เป็นน้ำจิ้ม
อืม โอ้นี่ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินมาก
ว้าว
หนึ่งเดียวในพัทลุงค่ะทุกท่าน
ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินจังเลย
ราคาปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในวันนี้
โอ้อันนี้มีปลานี่ครับ
คุณแม่เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะคุณ
ใช่ค่ะนะคะและลำดับต่อไปค่ะเรามาอีกนะคะหนึ่งโซนนะคะจะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะผลิตภัณฑ์ทำจากกระจูดนะคะบ้านโคกเมาค่ะ
นี่เดี๋ยวเราเดินออกมา ทางโซนนี้มั่ง เสียง โอ้เสียงดัง นี่ครับเสียงพิธีกรนะครับพิธีกรเสียงดังมาก
ใช่แล้วค่ะท่านใดที่อยากได้กระเป๋าสวยๆนะคะและนอกจากนี้ค่ะ
นี่เราเดินมาทางด้านนี้ก่อน
ของนี่เลย
ค่ะนะคะ
ขอโทษครับขอโทษ
ราคาไม่แพงด้วยนะคะอันนี้ทำจากมือแล้วก็จะมีความประดิษฐ์ประดอยของประณีตในส่วนของความอ่อนช้อยลวดลายต่างๆนะคะของตัวกระจูดนะคะก็จะมีราคาสามร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็
มีขนมบ้าบินนี่ครับ ขนมบ้าบิน นี่ครับ อืม นี่ ครับงานจะมีตั้งถึงวันที่
จะมีอีกหลายราคาเช่นเดียวกันนะคะลองมาชมกันได้นะคะที่นี่
ยี่สิบสี่นะครับ
ใช่แล้วค่ะทุกท่านตามมาด้วยร้านนี้เลยค่ะพี่นามาร์เก็ตติ้งค่ะทุกท่านวันนี้มีน้ำผึ้งค่ะนะคะเขาเรียกว่า
อืมนี่ครับ นี่ นี่ เราสู้ <coughs> เราสู้เสียงพิธีกรไม่ไหว
น้ำผึ้ง
ออนนี่พรีเมียมค่ะ
เออคุณขาอ่านด้วยค่ะน้ำผึ้งจากไหนจากไหน
นี่ครับ อืม
จากนะคะเป็นม่านอมฤตค่ะ
นี่กลุ่มแปรรูปนะครับ
เออคุณขาใครที่ต้องการค่ะน้ำผึ้งปักเดือนห้าจากจังหวัดชุมพรนะคะ
กลุ่มแปรรูป อืม นี่ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาจัดจำหน่ายให้กับทุกท่านรวมไปถึงวันนี้ค่ะมีกล้วยดองน้ำผึ้งด้วยนะคะ
นี่ โอ้นี่ชาชักนี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เกี่ยวกับน้ำผึ้งนะคะท่านไหนนะคะที่อยากจะเป็นอมตะนะคะมาที่นี่ได้นะคะสำหรับซุ้ม
ชาชัก ชาชักปลาต้องโกนะครับ ชาชักปลาต้องโกดูครับเนี่ย อืม
มีนามาร์เก็ตติ้งค่ะนะคะเกี่ยวกับพวกน้ำผึ้งเนาะ
อืม ชาชักปลาต้องโก
ใช่แล้วค่ะตอนนี้โปรโมชั่นนะ
นะคะ
โอ
คะ
้
ซื้อสองแถมหนึ่งทั้งร้านค่ะคุณ
นี่ นี่
ใช่ค่ะนะคะก็จะมีทั้งราคา สองร้อยเก้าสิบห้าบาทและในส่วนของกล้วยดองน้ำผึ้งนะคะก็ราคาหนึ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวเราเดินเราเดินหลบก่อน เราเดินหลบไปนิดนึง เสียงของ
ใช่แล้วค่ะใครอยากได้น้ำพริกดีๆนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะและที่ร้านมีนามาร์เก็ตติ้งนั่นเอง
เสียงของพิธีกรนี่ดังมาก นี่ครับ เราก็ จะเดินดูประมาณนี้นะครับนี่ครับ
และอีกหนึ่งโซนนะคะจะเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะแม่กิมหวย
นี่ โอ้นี่อันนี้นี่กุ้งแช่น้ำปลาครับ
นะคะถ้าไหนสนใจนะคะสำหรับขนมหวานค่ะนะคะมาที่บูธแห่งนี้ได้เลยค่ะทางโซนทางภาคใต้
กุ้งแช่น้ำปลาแปดริ้วนี่ครับ เออ ครับ โอ้
นะคะก็จะมีในส่วนของวุ้นเป็ดนี่
นี่ นี่
นะคะมีซุปนะคะ
โอ้มีเยอะแยะเลยนะครับ
มีไชโป๊หวานค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของเค้กมะพร้าว
นี่ครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
กันเลยค่ะทุกท่าน
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นะครับ
และลำดับต่อไปนะคะเราเดินไปต่อดีกว่าค่ะคุณฟิล์มค่ะ
ครับ ของดีครับ
ใช่แล้วค่ะลำดับนี้นะคะเราจะมาอยู่โซนค่ะนะสีชมพู
<coughs> ของดีริมทาง ขอโทษครับขอโทษ
นั่นก็คือนะคะโซนของ
ภาคกลางค่ะ
แล้วของดีริมทางรถไฟครับ
โซนนี้นะคะจะเป็นของกินซะส่วนใหญ่นะคะจะมีทั้งลูกชิ้นนะคะแล้วก็จะมีน้ำพริกแคบหมูยายน้อยนี่เลยนะคะดูจากสีสันนะคะมีความกรอบเผ็ด
โอ้ร้านแม่ปันนี่ครับ ร้านแม่ประนามนะครับนี่ครับ อืม นี่ครับ น่ากินทั้งนั้น อืมนี่เราเดินวนมาทางด้านนี้นะ
มัน มากๆเลยค่ะคุณคะลองมาชิมกันดูค่ะ
นี่ด้านนี้จะเป็นขนมปังครับนี่
ใช่แล้วค่ะถือว่านะเป็นร้านชื่อดัง
นะครับ
นี่เลยนะคะ
อืมนี่ขนมปัง
ใครอยากทานบะหมี่
ขนมปังเวอร์นะ
บะหมี่เป็ดนะ
ซื้อสี่แถมหนึ่งครับ
จังหวัดนครปฐมทุกท่านก็สามารถเรียนเชิญได้เลยค่ะ
อืม นี่ครับ โอ้
นอกจากนั้นนะคะเราจะเดินทางนะคะมาที่แม่น้ำ
อืม นี่ปลาหมึกครับนี่ปลาหมึก
ปะกงค่ะเราจะเป็นการจับกุ้งนะคะอยู่ใน
เนี่ย นี่ร้านปลาหมึกเนี่ย
แม่น้ำบางปะกงนะคะก็คือเป็นกุ้งแช่น้ำปลาจากแปดริ้วนั่นเองนะคะเขาบอกเลยนะคะ
โอ้น่ากินมาก อืม นะอ่า
สำหรับประวัติความเป็นมาของแปดริ้วค่ะนะคะจุดกำเนิดนะคะมาจาก
อ่า โอ้
ตา
นี่อันนี้
มีปลาเยอะนะคะเป็นปลาช่อนนะคะแล้วก็
บ้านปลาทูมหาชัยครับนี่ครับ ปลาทูมหาชัยครับเนี่ย
ริ้วถือว่าเป็นปลาตัวใหญ่ที่มาที่ไปของแปดริ้วค่ะ
เออ นี่ครับ ปลาทูมหาชัย
ปลาช่อนขนาดใหญ่
เออน่ากินมาก
ริ้วจึงได้ชื่อนะคะเป็นชื่อของจังหวัด
ครับ เออ เดี๋ยว
และต่อมาค่ะบ้านปลาทูมหาชัยค่ะทุกท่านค่ะ
นี่เราเดิน
นี่เลยนะคะ
เราเดินออกมา เราสวนกับพิธีกรมา
ร้านดังนะคะนี่เลยร้านนะคะจุดกำเนิดของเขานะคะก็คือจะเป็นปลาทูที่นึ่งนะคะจะมีความจืดและก็มันนะคะรสชาติอร่อยมากนะคะ
พิธีกรเสียงดัง เราเดินออกมาโซนนี้
แล้วก็จะเป็นการแปรรูปนะคะเป็นในส่วนของปลาเค็มนะคะก็จะเป็นเค็มน้อยไม่เค็มมาก
เดินวนมาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ อืม
และยังจะมาเป็นนะคะอันนี้เรียกว่า
อืม
ปลาทูปลาทูซาเตียค่ะนี่เลยนะคะถ้าท่านไหนสนใจนะคะในส่วนของปลาทูนะคะมาลิ้มลองนะคะที่บ้านปลาทูมหาชัยได้เลยค่ะนะคะ
นี่นี่ครับ ซาลาเปานะครับ ก็จะประมาณนี้นะในงานนะครับ เออ
ใช่แล้วค่ะทุกท่านค่ะขยับมาบ้างดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราเดินมาเสียง เสียงค่อนข้างจะดัง
เรียกว่าผู้ส่งของขนมปังค่ะของร้านปังเวอร์ซุปขนมหวานเจ็ดสิบปีค่ะทุกท่าน
เดี๋ยวเราเดินหลบๆไป เดินวนไปจุดอื่นต่อ นี่
คุณขานะคะดิฉันขอชื่ออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
นี่ครับดูคร่าวๆไป
ยังไงคะ
โอ้
นี่นี่ฮะ
นี่เลยค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านนะคะที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมากก็คือว่าภายในขนมปังนั้นนะคะไส้ทะลักแล้วก็ไส้เยอะมากนะ
นี่ครับ คุณจำนงเครื่องหนังครับ
ใช่แล้วค่ะ
คะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของขนมปังเวอ
เสียง เสียง
ร์
นะคะและขนมปังเวอร์นะคะชิ้นละยี่สิบห้าบาทซื้อสี่แถมหนึ่งนั่นเองค่ะ
สู้สู้เสียง สู้เสียงพิธีกรไม่ไหว
และต่อจากนี้ไป
ร้านนี้คนสวยก็กินกันค่ะคุณ
ฉะนั้นนะคะเดี๋ยวให้ดิฉันเลยค่ะเพราะว่าดิฉันก็เป็นคนสวย
ใช่แล้วนะคะตอนนี้ค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไม้ละสิบบาทค่ะ
ครับอันนี้เราจะ <coughs> เดินวน
นะคะท่านใดสนใจฮอทดอกแดงนะคะตอนนี้ร้อนๆจากเตาเลยค่ะนะคะราคาไม้ละสิบบาท
มาตรงโซนนี้อีกรอบครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวเดินวนมาโซนนี้อีกรอบหนึ่ง
และนะคะจะมีในส่วนของลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นหมูค่ะนะไม้ละสิบห้าบาทนะคะเอ็นเนื้อก็มีรวมไปถึงปูนาค่ะและฮอทดอกจัมโบ้นั่นเองค่ะ
ก็ <coughs> ก็ขอโทษครับ
ถูกต้องเลยนะคะภายในร้านนะคะจะตกแต่งด้วยภูเขาไฟที่ให้ทุกท่านนะคะได้ดื่มด่ำธรรมชาตินะคะไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะท่านใดอยากทานนะคะลูกชิ้นอร่อยอร่อยนะคะ
นี่ครับ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ
ลูกชิ้นเกาหลีภูเขาไฟ ร้านแม่ประนอมนั่นเองค่ะ
ครับเดี๋ยวเราเดินดูอีกรอบหนึ่ง
ต่อไปค่ะนะคะก็จะเป็นโซนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งเป็นสี
โอ้นี่ทอดมันปลากายเนี่ย
ส้มนะคะอันนี้ก็จะอยู่ใกล้เคียงกันนะคะก็จะอยู่ใกล้เคียงกันเนาะนอกเหนือจากนั้นนะคะจะมีหมูยออุบลด้วยนะคะและลำดับต่อไปค่ะเราจะมาโซนฝั่งสีเขียวค่ะนะคะจะเป็นทางโซน
ทอดมันปลากายน่ากินมาก อันนี้เนื้อทุบ โอ้นี่น้ำพริกครับน้ำพริก
ภาค ภาคกลางค่ะคุณขาวันนี้นะคะเราจะมาร้านแรกเลยนะคะก็จะเป็นทอดมันปลากายนะคะใหญ่ลาบนี่เลยค่ะนะ
โอ้น้ำพริกนี่ครับ ครับ
ใช่แล้วค่ะร้านนี้ค่ะสูตรโบราณไม่ผสม
คะ
ก็จะประมาณนี้
แป้งไม่ผสมไข่ใช้เนื้อปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินออกไปนะครับ เดินออกไปทาง
แล้วก็จะมี
ด้านอื่นนะ
พริกแกงนะคะที่มีความไม่เผ็ดมากนะคะแล้วก็มีความ
ครับ ตอนนี้เราสู้
ละมุนลิ้นค่ะ
เราสู้เสียงของ
ใช่แล้วค่ะวันนี้จะจำหน่ายนะคะก็จะมีในส่วนของทอดมันปลากายค่ะทอดมันข้าวโพดมีนะคะ
พิธีกรไม่ไหว ครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางจุดอื่นกันต่อนะครับ ในงานก็จะมีประมาณนี้
จากจังหวัดปราจีนบุรี
นี่
นี่เลยนะคะและลำดับต่อไปค่ะนะคะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะคุณขาเราจะมาล้างสาหร่ายนะคะคุณกระเป๋าค่ะอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะถือว่าเป็นสินค้านะคะของดีของขึ้นชื่อที่มาแปรรูปนะคะของจังหวัดชลบุรีค่ะ
อันนี้ก็ร้านเค้กนี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเดิน <coughs> ออกไปด้านนู้นกัน
ใช่แล้วค่ะท่านใดสนใจนะคะก็สามารถแวะได้
นี่ครับ เสียงพิธีกรจะดังเราสู้เสียงไม่ไหว
ราคาห่อละยี่สิบห้าบาทห้าห่อร้อยเท่านั้นค่ะทุกท่านนะโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะใครที่ชอบทานสาหร่ายกรอบๆค่ะมีทั้งรส
ครับ นี่
original ค่ะรสชีสรสบาร์บีคิวค่ะรสปลาหมึกรสกุ้งนะคะท่านใดสนใจนี่เลยวาซาบิค่ะรสที่คุณชอบ
เราเดินออกมา นี่
แล้วก็มีรสเผ็ดด้วยนะคะแล้วก็ยังจะมีหม่าล่าด้วยหม่าล่านี้นะคะเราจะนำเข้านะคะจากประเทศเวียดนามค่ะ
โน่น นี่ครับเดี๋ยวเราเดินลงไป ข้างล่างกันนะครับ ก็ในงานนี้จะประมาณนี้ครับ
จริงๆค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของสลายเราก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ งานโอท็อป
ใช่แล้วค่ะด้วยนะคะอ่ะต่อมาค่ะโซนด้านนี้ค่ะของคุณค่ะ
ของดี วิถีริมทางรถไฟนะครับ
เรามาอยู่โซน
<coughs>
กันดีกว่านะคะ
นี่เราลงมาข้างล่างนะครับนี่ตัวนี้
นี้ถือ
เราลงมาตรงนี้เป็นศูนย์อาหารนะครับ นะครับนี่เป็นศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ครับ นี่บรรยากาศให้ดูบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ นะครับ นี่เมื่อกี้ที่เราขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ <coughs> นี่ครับเป็นงานของ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ครับ <coughs> งาน OTOP และของดีวิถีริมทางรถไฟนะครับ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มีนานะครับสองห้าหกเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับ ชั้น เอ็ม สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ฝั่งประตูสี่นะครับ นี่ มีสินค้า OTOP อาหารและของดีของเด่นประจำถิ่น จากเส้นทางรถไฟทั้งสี่ภาค และร้านอินฟลูเอนเซนจำนวนมากมายนะครับ <coughs> กุ้งแช่น้ำปลาแปดริ้วครับ น้ำพริกแคบหมูยายน้อยลูกชิ้นแม่ประนามสมทรงเป็ดย่างนครปฐมนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้เมื่อกี้นี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองเดิน <coughs> นะครับเสียง ค่อนข้างจะดัง
ใครที่มีปัญหาปวดคอปวดหลังนะคะน้ำมะเขือหอมถูกนะคะพิเศษไม่ผ่าน
นี่ นี่ครับ เออนี่นี่ครับด้านบนนะครับนะ
และนอกเหนือจากนั้นนะคะยังจะมีในส่วนสีฟันนะคะท่านไหนที่สีฟันปวดฟัน
นี่ <laughs> เสียงเสียงดังมาก
ร้อน
เนี่ยเดี๋ยวเราเดินออกไปดูด้านนอกดูบรรยากาศด้านนอกนิดนะครับ
ก็สามารถนะคะมาที่โซนนี้ได้นะคะสำหรับฟันกระทค่ะ
นะ นี่ครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นี่ เราไม่ได้มานานมากเลยนี่ออกมาด้านนอก ครับ ออกมาด้านนอกดูนี่ครับบรรยากาศ นี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อน นี่ครับ ด้านนอก นะ นี่ครับอันนี้เราออกมาทางด้านนอกครับ นี่มาดูบรรยากาศด้านนอกนะ เดี๋ยวเขาเดินเข้าไปใหม่ นี่ครับตัวอาคารที่จัดงานนะครับประตูสี่ครับนี่ นะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ <coughs> นี่ครับ นี่ประตูสี่นะครับถ้าถ้าใครจะมางานนะครับนี่ครับ นี่ นะ นี่ครับ ก็จะมีนักแสดงนะมีฟรีคอนเสิร์ตนะครับ ของดีวิถีริมทางรถไฟ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มีนานะครับ นี่ครับชั้น เอ็ม สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ฝั่งประตูสี่ครับ ครับ <coughs> ครับ เดี๋ยวเรา <coughs> ขอต้องขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยเราก็ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศด้านนอก นะครับ <coughs> ก็ <coughs> ในงานก็จะประมาณเมื่อกี้นะครับ พอดีข้างในเสียงค่อนข้างจะดังนะครับ เดี๋ยวเรา ก็ขอปิดคลิป ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เนี่ยถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศรอบๆก่อน เนี่ย <coughs> นี่ครับ กว้างใหญ่มาก แอดมินเคยมาเมื่อตอน ที่เขาเป็นศูนย์กลางโควิดครับ นี่ไม่ได้มานานครับใหญ่โตมากครับ ครับ <coughs> ไว้แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บอกได้